ต้องลาออกถ้าผมเป็นหมอทวีสินนะผมลาออกอายชิบหายเลย อย่ากาดตกนะพี่น้อง อย่ากาดตกอย่ากาดตกอย่ากาดตกแต่ปรากฏว่าพวกมึงกาดตกเลย ดีแต่พูดดีแต่ปากบอกประชาชนอย่ากาดตกอย่างนั้นอย่างนี้ ขนาดนั่งกินเหล้าอยู่ในบ้าน นะยังเปิดประตูเข้าไปจับแล้วคดีนี้ใครต้องรับผิดชอบครับเรื่องทหารอียิปต์ไม่รู้ แล้วคณะทูตจากซูดานแล้วก็ลูกอายุ9 ขวบลูกสาวนะครับติดโควิดนะแขกของใครครับไม่รู้ไม่รู้เลยไม่รู้สคบทราบไหมไม่ทราบคอนโดไหนไม่รู้ นะครับตอนนี้อยู่ที่ไหนกันครับไม่รู้ไม่รู้ โอ้ยพูดหยาบๆหลายๆคนก็บอกมึงจะบริหารประเทศกันแบบนี้นะ เขาพูดกันหยาบๆเลยว่าพวกมึงจะบริหารประเทศชาติกันแบบนี้บ้านเมืองจะชิบหายก็เพราะพวกมึงนี่แหละ ไม่มีใครรับผิดชอบเลยแสดงความรับผิดชอบในต่างประเทศที่เขาลาออกนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต้องลาออกใครต้องรับผิดชอบต้องลาออกสบคต้องลาออกถ้าผมเป็นหมอทวีสินนะผมลาออกอายชิบหายเลยอย่ากาดตกนะพี่น้อง อย่ากาดตกอย่ากาดตกอย่ากาดตกแต่ปรากฏว่าพวกมึงกาดตกเลย ดีแต่พูดดีแต่ปากบอกประชาชนอย่ากาดตกอย่างนั้นอย่างนี้ ขนาดนั่งกินเหล้าอยู่ในบ้าน นะยังเปิดประตูเข้าไปจับเลยหาว่ามั่วสุมผิดพรก มาตรา9มาตราอะไรแต่ปรากฏไอ้กลุ่มเสี่ยง11กลุ่มอะไรเนี่ยไอ้คน11กลุ่มพวกลูกค้า VIP ทั้งหลายพวกทหารแขกรัฐบาลผู้บัญชาการทหารบกอเมริกาคณะทูตพวกนี้เป็นพวก VIP นะคือพวกนี้ได้รับการยกเว้นตามกฎหมายก็แสดงให้เห็นว่ากฎหมายประเทศไทยเนี่ยแม่งยกเว้นสำหรับพวก VIP คือพวกนี้แม่งไม่ต้องทำตามกฎหมาย นะแต่ไอ้ไวรัสไอ้โควิด -19 เนี่ยมันไม่ได้เลือกนะว่ามันไอ้ไวรัสเนี่ยถ้าแม่งคนจนเนี่ยมันจะเข้าวิ่งเข้าหาคนรวยมันก็วิ่งเข้าหา ประธานาธิบดีประเทศอะไรเนี่ยทางอเมริกาใต้หรือไงเปรูหรืออะไรหรือประเทศบราซิลอะไรนั่นก็เหมือนกันนะซ่าเหลือเกินนะไปไหนมาไหนไม่ปิดปากปิดจมูกอะ ไม่ใส่แมสไม่ใส่อะไรสุดท้ายไปไงสมน้ำหน้าแม่งก็เป็นอะไรเป็นไอ้โควิดไปแล้ว คือโควิดเนี่ยไวรัสเนี่ยมันไม่ได้เลือกนะเว้ยว่ามันจะเล่นงานเฉพาะคนจน VIP มันก็เล่น แต่ประเทศเรายกเว้นนะครับแขกรัฐบาลคณะทูตอะไรทหารอะไรต่างๆผู้ควบคุมยานพาหนะอะไรคนขับเครื่องบินอะไรพวกนี้ยกเว้น ไม่ต้องมาตรวจสอบเพราะพวกนี้ได้รับการตรวจสอบมาจากต่างประเทศแล้วแต่ไอ้พวกทหารอียิปต์ทูตเทอร์ซูดานพวกนี้มันก็ตรวจมาจากต่างประเทศแล้ว แต่เสร็จแล้วไปไงตรวจไม่เจอแม่งมาเจอที่ประเทศไทยเนี่ย ไอ้ทหารอียิปต์เนี่ยมาจากอะไรแอฟริกามาจากอาหรับเอมิเรตส์มาลงประเทศไทยไปเมืองจีนไปนู่นไปนี่สุดท้ายไปไง นะประเทศเราก็ยอมให้มันมาจอดเครื่องบินแล้วก็ให้มันนอนที่โรงแรม ที่ระยอง นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมันก็ไปไงไปเที่ยวตามห้างตามอะไรต่างๆเขาไปไงชิบหายกันไปหมด นะครับห้างสองห้างเนี่ยเป็นข่าวมาแล้วเนี่ยทั้งเซ็นทรัลแล้วก็แหลมทองเนี่ยเขาก็ชิบหาย ถามความชิบหายเหล่านี้ไปเรียกร้องมาจากใครใครแม่งจะรับผิดชอบ นะเจ้าของห้างทั้งสองห้างก็ต้องอะไรเอาตีนก่ายหน้าผากอ่ะ ไม่ใช่เอามือนะตีนก่ายหน้าผากอ่ะเขาก็เจ๊งอ่ะ แล้วคนทั้งจังหวัดระยองก็ไปไงชิบหายกันหมดเดือดร้อนผวากันไป ไม่รู้ว่าไอ้ทหารอียิปต์คนเนี้ยที่มันติดโควิดเนี่ยเรามาทราบหลังจากแม่งกลับไปเรียบร้อยแล้วเพิ่งทราบ ติดโควิดแล้วทำไงแล้วแม่งไปไหนบ้างก็ไม่รู้แม่งก็ไม่บอกแล้วขนาดตรวจโควิดมันยังไม่ยอมเลยเพราะ VIP นี่มาตรวจกูได้ไงกูตรวจมาแล้ว นะเอาตำรวจไปก็ไม่ให้ต้องใช้สถานทูตเนี่ยไอ้พวก VIP ทั้งหลาย นะนี่แค่ทหารนะ ไปไหนมาไหนมาบ้างแล้วเด็กส่งเด็กเสิร์ฟเอาอาหารไปเสิร์ฟสองคนนี่ก็ผวาเนี่ย ความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยใครต้องรับผิดชอบรัฐบาลไทยต้องรับผิดชอบ คนที่มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องมาตรการป้องกันโควิดทั้งหลายต้องรับผิดชอบสนามบินอุตภเปาบอกว่าเขาทำเต็มที่แล้วทุกคนบอกไม่รู้พวกนี้เป็นใครไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่หน้าที่ผมผมทำหน้าที่ครบแล้วทุกคนบอกไปไกลอย่ามายุ่งกับกูทุกคนปฏิเสธความรับผิดชอบใครต้องรับผิดชอบวะอยากจะรู้ใครออกมาขอโทษประชาชนบ้าง นะรัฐบาลยังบางครั้งเนี่ยยังไม่กล้าบอกเลยมันไปนอนโรงแรมไหนไปห้างไหนไปกินข้าวกับใครกี่ชั่วโมงยังไม่กล้าบอกเลยครับ นะเราจะปกปิดความจริงไว้ทำไมจะรออะไรอยู่ครับ นะครับจะรอให้พวกนี้เผยแพร่ spreader กระจายแพร่เชื้อไปแบบเกาหลีหรือไงคุณป้ามหาภัยหรือเปล่ากลายเป็นว่าทหารมหาภัย บอกไปเลยครับโรงแรมไหนคอนโดนะเด็ก9 ขวบอยู่ สุขุมวิท26คอนโดชื่ออะไร XX อะไรอ่ะบอกเขาไปเลยอย่าไปกลัวคอนโดเจ๊ง <coughs> เราไม่รู้ว่าวันๆเนี่ยไอ้พวกที่ VIP ทั้งหลายทั้งลูกทูตลูกท่านหลานเธอนะครับพวกทหารพวก VIP เอาง่ายๆไอ้พวกมีเส้น อภิสิทธิ์ชนทั้งหลายเนี่ยพวกเนี้ย พวกมึงเนี่ยนะไม่ได้มีความรับผิดชอบเลยนะครับนะพวกอภิสิทธิ์ชนทั้งหลายเนี่ยมึงไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทยมึงใหญ่ นะครับคนหนึ่งก็เป็นทูตนะมีเอกสิทธิ์ นะมีเอกสิทธิ์ลูกเต้าปรากฏลูกสาวเป็นไงติดโควิดแล้วไปไหนมาไหนบ้างอะตายห่าแล้วก็เสร็จแล้วพ่อแม่ที่อยู่ในประเทศไทยอะนอนอยู่คอนโดไหนนะครับกักตัวอยู่แล้วทำไมไม่บอกล่ะคนในคอนโดนั้นถ้าเป็นผมอยู่ผมก็หนีละกูก็ไม่อยู่แล้วกูเพ่นละ นะกูจะไปอยู่ได้ไงล่ะมีพ่อแม่ของเด็กเป็นทูตอะไรเนี่ยซูดานซูเดินเลย กูไม่เคยได้ยินที่ในประเทศนี้ นะไม่เคยไปแถวแอฟริกา นะครับเนี่ยแล้วใครต้องรับผิดชอบรัฐบาลต้องรับผิดชอบ ออกมาครับเปิดเผยความจริงคอนโดไหนไปที่ไหนบ้างไทม์ไลน์ที่คนไทยนี่เป็นไงไปไหนก็ต้องใช้โปรแกรมอะไรใช้ชนะอะไร นะจะเข้าจะออกต้องบอกรัฐบาลแต่พวก VIP พวกแขกทั้งหลายเนี่ย บุคคลยกเว้นตามพรกทั้งหลายเนี่ยมาตรา9อะไรเนี่ย11กลุ่ม11ประเภทเนี่ยพวก VIP อยากจะทำอะไรก็ทำ เข้ามาไปพักที่นั่นทุกได้รับการยกเว้นไม่ต้องกักตัวไม่ต้องอะไรต่างๆแล้ววันๆเนี่ยมันไปไหนนะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ก็โยนมาเป็นความผิดของทหาร อียิปต์เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องระบบประเทศไทยเราดีมากคุยโมโอ้อวดบอกของเราเนี่ยระดับโลกอันดับหนึ่งของโลกเลยทุกประเทศชื่นชมเราตายห่าตอนนี้เป็นไงไม่มีใครชื่นชมตอนนี้หน้าแหก หน้าแหกหรือ2 นิ้วรัฐบาลไทย ตอนก่อนคุยโม้บอกระบบวิธีการป้องกันโควิดของเราเข้มข้นตรวจสอบอย่างดีพอตอนหลังเริ่มมีพวก VIP แล้วพวกแขกรัฐบาลแขกกองทัพแขกนั่นแขกนี่แขกดอยคอยแดก นะ แม่งมาเจอแขกจริงๆก็ไปเจอแขกอียิปต์เข้าไปแล้วทิพหายเลยงานนี้ หน้าแหก จากเดิมที่คุยโม้ว่าเราประเทศเราเนี่ยได้รับการยกย่องโอ้โหติดอันดับโลกคุยโม้พูดซ้ำไปซ้ำมาตอนนี้ปุ๊บไงเอาปี๊บคลุมหัวเอาตีนไก่หน้าผาก เสร็จตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook 6,400 YouTube 3,900 นะครับตอนนี้ก็เท่าไหร่ครับโอ้หมื่นกว่าคนแล้วครับข่าวกว่านะวันนี้คนดูเยอะหมื่นกว่าคน นะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันกดติดตามกดชื่นชอบแชร์ไปเยอะอันนี้ก็กด Subscribe กดกระดิ่งวันนี้ก็คนมาดูเกินหมื่นคนแล้ว นะครับนะครับนะฮะนะครับก็เท่าไหร่นะหมื่นกว่าคน นะครับดูสดวันนี้หมื่นกว่าคนนะครับเราก็อัดกันเต็มที่ ออกมาขอโทษประชาชนพูดความจริงพูดเหมือนนายกรัฐมนตรี ของเยอรมันครับ นะผู้หญิงนะแกบอกว่าการแก้ปัญหาโควิดต้องพูดความจริงต้องไม่บิดเบือนต้องมีความจริงใจต่อประชาชนประเทศเราอ้ำอ้ำงึงเอออะเอออะเออยังไม่ได้รับรายงานโธ่ นะ ชาวบ้านเขารู้หมดทวิตเตอร์เขารู้หมดโรงแรมอะไรห้างอะไรเขารู้กันหมดแล้ว นะคอนโดที่ไหนเขารู้หมดรัฐบาลยังไม่กล้าพูดอ้ำอ้ำงึงเอออะเอออะไปตกลงกันถามวิษณุเครืองามนี่เฮ้ยเราจะแถลงหรือจะแถยังไงกันดีเพื่อให้พวกเรารอดตัวโถพูดความจริงยกมือไหว้ขอโทษประชาชนลาออกไปซะ ลาออกจากตำแหน่งไปใครที่รับผิดชอบลาออกไป เป็นการทำให้ประเทศชาติเสียหายแล้วเนี่ยรัฐระยองเนี่ยตอนนี้ผวากันหมดอ่ะ พรรคพวกผมเนี่ยเป็นคนมีสตังค์เนี่ยเขาบอกเดี๋ยวจะพาลูกพาเมียน้อยไปเที่ยวเอ้ยไม่ใช่เมียหลวงจะพาเมียหลวงไปเที่ยวนะระยองเขาหน่อยเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองอุตสาหกรรมไปไงยกเลิกครับใครก็จะไปเที่ยวระยองครับผวา ไม่รู้ว่าไอ้ทหาร spreader เนี่ยมันจะไปแพร่เชื้อไปทั่วระยองหรือยังก็เสียหายหมดครับเนี่ยดูครับ ต้องลาออกไปครับ นะครับโฆษกอะไรต่างๆบอกเนี่ยบอกอย่ากาดตกอย่ากาดตกเนี่ยนะพวกเองกาดตกเองต้องขอโทษประชาชน โฆษกก็ต้องลาออกรัฐมนตรีก็ต้องลาออกใครที่เกี่ยวข้องควรจะลาออกไป คนที่มันต้องแสดงความรับผิดชอบประเทศอื่นนี่เขาลาออกแล้วเขาก็ไปนู่นแล้วถ้าเป็นเกาหลีเนี่ยเขาฆ่าตัวตายเลย นะครับลาออกเสร็จแล้วถ้าเป็นญี่ปุ่นก็ฮาราคิรีถ้าเป็นเกาหลีเนี่ยกระโดดหน้าผาตายถ้าเป็นอย่างนี้นะเพราะมันสร้างความเสียหาย นะครับแล้วเนี่ยในกรุงเทพอีกนะดูเนี่ยลูกของทูตเนี่ยอายุ9 ขวบลูกสาวทูตซูดานทำไงแล้วทำยังไงแล้วตอนนี้ไปไหนตอนไหนบ้างล่ะไม่เห็นบอกเลยไทม์ไลน์พอประชาชนคนไทยแล้วไปไหนก็ต้องไปไงเช็คอินออกก็ต้องเช็คเอาท์นะลงชื่อตะกี้ผมไปวิ่งที่จันทร์เกษม นะก็ไปเจอ FC เป็นรปภ.หญิงเข้าสนามก็ต้องไปไงลงชื่อตรวจวัดอุณหภูมิเข้าต้องเช็คเอาท์ออกก็ต้องเช็คเอาท์คนไทยแม่งต้องโดนปฏิบัติตามกติกาทุกอย่างแต่พอพวก VIP ทั้งหลายของรัฐบาลไปไง